ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราก็มาเริ่มต้นจากกรณีต่อมาครับ สิ่งที่ผมอธิบายไว้ก็คือ ปริมาณใบซึ่งเป็นโรงครัว เขาสามารถที่จะผลิตป้อนทุเรียนได้เท่าไหร่ อันนั้นเป็นเรื่องที่ทุกท่านเชื่อว่ามีประสบการณ์ เพราะท่านเคยเล่าให้ฟังว่าปีนี้ทรงพุ่มขนาดนี้ท่านไว้ปริมาณขนาดนี้ได้น้ำหนักเท่านี้ และในเมื่อทรงพุ่มมันโตขึ้น เราไว้ปริมาณขนาดนี้เราก็จะพบว่าถ้าเราไว้ปริมาณเท่าเดิมน้ำหนักต่อผลก็จะสูงขึ้น เช่นเคยขายเฉลี่ยได้สองกิโลเจ็ด ถ้าเราไว้จำนวนผลเท่าเดิมเราก็จะได้สามกิโลสอง อันนี้คือยกตัวอย่างประการแรกคือคุณภาพของใบซึ่งเราต้องให้ใบที่มีปริมาณเพียงพอนะครับ ใบเป็นโรงครัวที่สำคัญที่จะผลิตพลังงาน ทีนี้เราก็ต้องมาดูในตำแหน่งครับ ในเรื่องของตำแหน่งเนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่า ตำแหน่งของกิ่ง ดอกที่ออกรุ่นปลายกิ่ง กลางกิ่งและโคนกิ่ง ในลักษณะของปริมาณดอกเราอาจจะต้องเข้าใจว่าปริมาณดอก นั่นก็คือตำแหน่งที่เราจะไว้ผล ถ้าเขาอยู่ปลายกิ่งเราก็ไว้ไม่ได้ เพราะเราจะต้องอไปเสียแรงงานจัดการในการค้ำการยันการโยงยกเว้น ทุเรียนต้นใหญ่ที่มีอายุมากอันนั้นจำเป็นแต่ถ้าเป็นกรณีทุเรียนปกติ เราก็จะมาลงตำแหน่งที่กลางกิ่ง ในตำแหน่งกลางกิ่งเนี่ยผมอยากจะเห็นความสัมพันธ์เรื่องหนึ่งครับว่า ปริมาณผล ในกิ่งนั้น ย่อมมีความสัมพันธ์กับปริมาณดอก เพราะฉะนั้นการแต่งดอกก็คือการวางตำแหน่งของผล ในตำแหน่งของดอกเราก็ต้องย้ำว่าจะต้องเป็นรุ่นเดียวกัน คำว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยก็คือบานในระดับใกล้เคียงกันในระดับห้าวันเจ็ดวัน และในหนึ่งกลุ่ม ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยมันก็จะต้องมีดอกไม่ต่ำกว่ายี่สิบดอก ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศการผสมเกสรการ จัดการต่างๆมันมีเหตุผลสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า ในการบานของทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่บานวันเดียวสองวันหรือสามวันอาจจะเป็นสามวันห้าวัน ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสถานะอากาศไม่เอื้อ เราก็จะได้บานรุ่นถัดไปวันนี้ยังไม่เอื้อเราก็จะได้รุ่นถัดไปความเสี่ยงจะลดลงนั่นเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองปริมาณดอกที่เขาอยู่รวมกันในหลายๆดอกเนี่ย เราจะพบว่าเขามีความสามารถในการดึงพลังงานมาแล้วหล่อเลี้ยงหรือช่วยเหลือตัวเองให้มีความสมบูรณ์โดยเราดูได้จากลักษณะของสีดอกก้านเกสร ปลายเกสรตัวเมียอับละอองเกสรตัวผู้ ก้านหรือปลายเกสรตัวเมียจะเหยียดตรง ตรงบริเวณปลายเกสรตัวเมียจะเป็นลักษณะสีอมเหลืองเข้มสดใสนะครับ มีความสดใสเป็นสีเหลือง ลักษณะของเกสรตัวผู้จะเป็นกลุ่มใหญ่มีสีขาว นั่นเป็นประเด็น เพราะฉะนั้น จึงอยากจะอธิบายว่าเราจะต้องทำโอกาสให้ดอกในกลุ่มนี้ติดให้มากที่สุดก่อน แล้วเมื่อติดมากแล้วเราค่อยไปคัดสรร การคัดสรรวาง ขนาดจำนวนของผลอันนั้นเป็นอีกเรื่องถัดไป เพราะฉะนั้นในกระบวนการผสมเกสรเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ มีคำถามน่าสนใจครับว่าก่อนดอกบาน เราก็จะให้ในส่วนของปัจจัยเพื่อให้ดอกมีความสมบูรณ์แข็งแรง ในระดับสองครั้ง และเมื่อดอกบานแล้ว เราก็จะทำการถ่ายละอองเกสร การควบคุมน้ำในระดับลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นหลักการที่หนึ่ง การ ปาดการช่วยผสม กับการถ่ายละอองโดยการเป่า มีคำถามน่าสนใจครับว่าถ้าเราใช้กระบวนการปาด ใช้แรงงานคนปาดช่วยผสม เราจะได้อัตราการติดสูงและรูปทรงจะดีกว่า กรณีที่ใช้ลมเป่า ลมเป่าจะมีอัตราการติดสูงแต่ จากงานศึกษาที่เราทดสอบทดลองมารูปทรงจะได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเราก็ใช้แรงงานในการปาดช่วยผสม แต่ถ้าท่าน ถึงเวลาจุดหนึ่งเราไม่ทันจริงๆ เราก็ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องลมเป่า ก็เป็นช่วยการถ่ายละอองเกสร นี่เป็นประเด็นที่เราจะได้รูปทรงและได้ปริมาณ เมื่อเราได้รูปทรงและปริมาณแล้วหลังจากนั้นแหละครับ เราก็จะไปคัดสรรกันอีกครั้งหนึ่ง ลูกบิดลูกเบี้ยวลูกไม่สวยเราก็บิดออกแต่งออกประเด็นตรงนี้ ผมจึงต้องเอาเรื่องนี้ ทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าขนาดของกิ่ง เรามีปริมาณดอก สมมติว่าเราต้องการสามผลมีปริมาณสามเท่าก็เป็นเก้ากลุ่ม เมื่อติดผลเรียบร้อยแล้วเราก็คัดสรร ทีนี้ใน ส่วนของกลุ่มนี้นะครับ ต้องมาดูขนาดของกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งขนาดเล็ก เป็นกิ่งขนาดเล็ก เราสามารถที่จะวางไว้ได้หนึ่งผล เพราะหนึ่งผลเนี่ยมันจะก้านผลในสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะโตใกล้เคียงกับขนาดของกิ่ง เราก็จะได้ทรงกลม แต่ถ้าเป็นกิ่งที่โตขึ้นมาอีก ขนาดข้อมือ ตำแหน่งปริมาณของดอกสักยี่สิบสามสิบดอกก็แล้วแต่พอติดผลมันก็จะต้องกลายเป็นสองหรือสามผล เพราะไม่เช่นนั้น ถ้าเราวางผลเดียว เราสามารถที่จะวางได้แต่เราก็ต้องวางเรียงใกล้ๆกันเป็นดอกรุ่นเดียวกันเป็นผลรุ่นเดียวกันถ้าอย่างนี้เราสามารถที่จะวางได้ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่ มีจำนวนผลที่เราควบคุมไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องเอาผลมาถ่วงไว้ จะเป็นสองหรือสามก็แล้วแต่ครับเพื่อที่จะให้ ในสวนกิ่งใหญ่ขนาดกลางเนี่ยมีขั้วสามขั้วหรือสองขั้ว การเจริญเติบโตของผลเขาก็จะแบ่งกระจายออกไป ใน สองถึงสาม ผลเท่าๆกัน อธิบายง่ายๆไว้ผลเป็นกลุ่ม ในตำแหน่งกิ่งขนาดกลางถ้ามีปริมาณติดผลน้อย อย่างนี้ จะช่วยให้รูปทรงได้สวยงาม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกิ่งขนาดกลางแล้วเรามีปริมาณผลรุ่นเดียวกันมีอัตราการติดสูงเราสามารถที่จะให้เขาวางเรียงตัว ห่างกันสักฝ่ามือหนึ่งเพื่อป้องกันผลมาเบียดเสียดเราก็จะวางผลเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 ตามปริมาณที่เราต้องการ จากผลสวยแล้วเราค่อยๆลดปริมาณควบคุมลงไป ตรงนี้ก็สามารถทำได้ในกิ่งขนาดกลาง แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกิ่งขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก กิ่งใหญ่มากพี่น้องเกษตรกรครับเราทราบดีว่ากิ่งใหญ่ แล้วจำนวนดอกน้อยมีอัตราการติดผลน้อยสุดท้ายจะกลายเป็นทุเรียนจัมโบ้คือทุเรียนจัมโบ้กับทุเรียนเข้เนี่ยมันต่างกันนะครับจัมโบ้ก็คือทรงสวย ผลใหญ่น้ำหนัก ห้า หก เจ็ด กิโลเปลือกหนา นั่นเป็นทุเรียนที่เป็นขนาดใหญ่อันเกิดจากกรณีดอกที่มีจำนวนน้อยแล้วไปอยู่ในตำแหน่งกิ่งที่ใหญ่และกลายเป็นผลเดี่ยว หรือผลคู่ก็แล้วแต่แต่อยู่บนกิ่งใหญ่ ดังนั้น ในประเด็นตรงนี้คนที่ทำสวนโดยเทคนิคโดยอาชีพเนี่ยเขาจะมีการแต่งออก เพื่อที่จะให้ ตำแหน่งของผลไม่ได้อยู่ในตำแหน่งกิ่งใหญ่ แต่ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็น เราก็สามารถที่จะไว้ในลักษณะเชิงเทคนิคได้ เชิงเทคนิคก็คือเราจะไว้สามผลสี่ผล ให้เข้าใจนะครับว่าตำแหน่งของกิ่งใหญ่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามีผลเดียวก็จะเป็นเจ็ดกิโลแต่ถ้าเราไว้สองผล อาจจะเป็นห้ากิโลถ้าเราไว้สามผลอาจจะเป็น สามถึงสี่ กิโล เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย ขนาดของกิ่งย่อมมีความสัมพันธ์กับ ขนาดน้ำหนักของผลเราก็จำเป็นที่จะต้องไว้ผลให้มากในตำแหน่งเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการที่จะทำให้ผลนั้นอยู่ได้จนเก็บเกี่ยวก็เป็นเรื่องของการทำกระเช้าการดูแลการจัดการอันนั้นเราจะไม่พูดถึง เราจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์แล้วนะครับว่าปลายกิ่งกลางกิ่งแล้วก็โคนกิ่ง ถามว่าแล้วในส่วนของ ประเด็นต่อมาคือ และในกรณีที่เป็นทุเรียนที่เป็นทรงพุ่มใหญ่ นะครับที่เป็นทุเรียนที่มีอายุมากลักษณะของกิ่งเราจะเห็นว่ากิ่งทอดยาว ประเด็นตรงนี้ ในกรณีที่เราจะทำทุเรียนให้เป็นมาตรฐานคุณภาพเราก็จะมักพบความเข้าใจว่าดอกก็ต้องออกอยู่ปลายกิ่ง เรามีเหตุจำเป็นครับว่าดอกอยู่ปลายกิ่งเราก็ต้องไว้ที่ปลายกิ่ง และเมื่อดอกติดผล เป็นผล ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องไว้ที่ปลายกิ่ง และเราจะได้ทุเรียนที่เป็นทรงสวยขนาดภูเบ่งผล อยู่ที่ปริมาณของผลแต่ว่าจะเป็นทรงที่ดีมีคุณภาพ ตรงนี้ สาเหตุหลักก็เนื่องจากว่าระยะเวลาในการเดินทางนะครับเมื่อใบทำกิจการผลิตอาหารและพลังงานแล้วเขาก็จะส่งกลับมาโดยผลเนี่ยเป็นตัวดึงดูด ผลภายในมีเมล็ดเป็นตัวดึงพลังงานลงมาเพื่อการเจริญเติบโต เรามีเหตุและมีความจำเป็นที่เราจะต้องไว้ในตำแหน่งไหนก็ได้ถ้าอยู่ที่ปลายกิ่งแต่ความลำบากความยากของพนักงานก็คือการค้ำยันการค้ำโยงอันนั้นเป็นเรื่องที่มีเหตุจำเป็น แต่ผมอยากจะแสดงให้เห็นว่า ลักษณะของ ตำแหน่งของผลที่จะมีผลที่มีคุณภาพ ดีที่สุด ง่ายที่สุดคือความเข้าใจคือผลที่อยู่ใกล้ใบ อันนี้คือหลักสำคัญ ดังนั้นถ้าเป็นทรงพุ่มใหญ่ อายุมากเราก็จำเป็นที่จะต้องไว้ปลายกิ่ง แต่ถ้าเป็นทุเรียนทรงพุ่มขนาดกลาง เราไว้ผลในตำแหน่งกลางกิ่งและเป็นกลุ่มเดียวกันให้เขาดึงพลังงานจากใบลงมา ดังนั้น ในทางวิชาการหรือในทางเทคนิคการจัดการเขาจึงสรุปว่า ตำแหน่งของผลถ้าเป็นรุ่นเดียวกันมีปริมาณเพียงพอจะมีความสามารถในการดึงพลังงานลงมา แต่ถ้าในกรณีที่ มีผลต่างรุ่นแล้วมีการ หยุดดักกันอยู่ในระหว่าง ต้นหนึ่งกิ่งใหญ่ผลรุ่นพี่อยู่ปลายกิ่งผลรุ่นน้องอยู่กลางกิ่ง การเจริญเติบโตของผลรุ่นน้องก็จะ ต้องหยุดชะงัก เพราะฉะนั้นถ้าเราตีเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเราจะเห็นว่าครึ่งทรงพุ่มด้านบนของทุเรียนจะเป็นตำแหน่ง ที่ไว้ผลแล้วได้คุณภาพ อันนั้นคือครึ่งทรงพุ่มด้านบนพิสูจน์ได้จากการเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนเนี่ยดอกทุเรียนที่ปลายยอดครึ่งทรงพุ่มด้านบนออกที่หลังแต่เก็บเกี่ยวก่อน จากนั้นเลยลำดับที่สองก็คือจากกลางกิ่งไปหาชายทรงพุ่ม นี่คือตำแหน่งที่ เป็นเรื่องของการไว้ผลเพื่อให้ได้คุณภาพ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบ ที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ เราก็ต้องกลับมาย้อนทวนอีกครั้งนะครับว่าในกรณีที่เราจะ เข้าไปดูเรื่องของการผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพมาตรฐาน ในด้านการส่งออก และตลาดภายในประเทศเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้นตั้งแต่ปริมาณใบ ปริมาณของดอกตำแหน่งของดอกตำแหน่งของผลจำนวนของผล และในส่วนของ ขนาดของทรงพุ่ม ประเด็นตรงนี้ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับในเรื่องของเทคนิคการจัดการ ในเทคนิคการจัดการนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูพฤติกรรมของทุเรียน ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ว่าในอดีตทุเรียนที่เป็นเบญจพรรณทุเรียนใน สมัยก่อนโบราณโบราณเนี่ย การเจริญเติบโตหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ยในตลอดหนึ่ง ฤดูกาลตั้งแต่การเตรียมต้นก็คือเขาจะดึงอาหารทั้งหมด ที่อยู่ในดิน มีน้ำมีอากาศมีความชื้นมีธาตุอาหารเนี่ย ขึ้นมาสู่ใบ และในส่วนของจากใบ เมื่อพร้อมเสร็จ เขาก็ย้ายพลังงานจากใบทั้งหมด มาไว้ที่ท้องกิ่ง และจากท้องกิ่งก็คือ ดอก ดอกก็จะเป็นตัวดึงพลังงานที่เก็บมาไว้ทั้งหมดมาเก็บไว้ที่ดอก อันนี้คือลักษณะพฤติกรรมของเขา ซึ่งจะต้องมีภาวะองค์ประกอบคือความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณใบคุณภาพของใบสภาพอากาศเอื้อมหน่อยและเมื่อเกิดภาวะความเครียดจากอากาศจากปริมาณฝนที่น้อยลงจากฝนทิ้งช่วง ก็จะมีคำสั่งให้ออกดอกก็คือการย้ายพลังงานลงมาทีนี้ในการที่ดอกเนี่ยนะครับเขามีพฤติกรรมในการหวงสายพันธุ์ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องสร้างดอกในปริมาณที่มาก อาจจะเป็น หนึ่งหมื่น สองหมื่น หรือ สามหมื่น ดอกต่อต้น แต่ในจำนวนดอกทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเก็บ พลังงานไว้ทั้งหมดที่ดอก และเมื่อผ่านกระบวนการดอกบานเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะปล่อย ปล่อยสารอาหารทั้งหมดที่อยู่ในดอกลงสู่พื้น เมื่อลงสู่พื้นนั่นหมายความว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากดอกบานเนี่ยสารอาหารที่มีอยู่ในดอกทั้งหมดก็จะย้อนทวนกลับมาเป็นกลุ่มสารอาหารและพลังงานให้กับ ทุเรียนโดยคืนมาทั้งพื้นดินเข้าสู่ระบบรากแล้วย้อนกลับขึ้นสู่ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่คือลักษณะพฤติกรรมของเขา ที่เป็นการเจริญเติบโตโดยกระบวนการทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราลองมานึกดูนะครับว่า ในปัจจุบัน เรา พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีเอาเทคนิคการจัดการเอาปัจจัยมาสนับสนุนเอากลุ่มปัจจัยมาเสริมอันเนื่องมาจากเหตุผลสำคัญก็คือ สภาวะ ความเสื่อมของทรัพยากรซึ่งเป็นธรรมชาติ ก็คือดินน้ำอากาศแร่ธาตุ เราเปลี่ยนแปลงมากเพราะฉะนั้นในเหตุผลตรงนี้นะครับจึงเป็นเรื่องจำเป็น ในสถานะปัจจุบัน แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูนะครับในประเด็นเรื่องของการสะสมพลังงาน ในตลอดหกเดือนเขาเก็บพลังงานไว้ที่ใบ และพอ สภาพใบพร้อมอากาศเอื้อมหน่วยเขาก็ย้ายพลังงานมาที่ท้องกิ่งมาอยู่ที่ดอก ดอกเองก็จะเก็บ พลังงานไว้ทั้งหมดผ่านกระบวนการบานเสร็จ เมื่อบานเสร็จเขาโรยลงมาก็จะเป็นการเติมอาหารทางพื้นล่าง นั่นเป็นประเด็นวงจรของการ ให้โดยกระบวนการทางธรรมชาติ แต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้ เราทราบดีนะครับว่าทรัพยากรสิ่งแวดล้อมความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินน้ำอาหารอากาศและธาตุนั้นเปลี่ยนแปลงไปหมดเราจึงมีเหตุผลสำคัญที่จะต้องนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเติมให้กับในส่วนของทุเรียน ประเด็นที่ผมกำลังจะนำเรียนต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องของแนวทางหรือการจัดการเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นเข้าไปสู่เป้าหมายในด้านของปริมาณขนาดน้ำหนักคุณภาพและเป็นส่วนที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการ พี่ทัศกรครับ ในส่วนของช่วงเริ่มต้นนั้นเนี่ย เราต้องบอกก่อนนะครับว่าเราต้องทำปริมาณดอกให้ได้ เป็นประการที่หนึ่ง และเมื่อดอกออกมาแล้วเราก็จะต้องกำหนดตำแหน่งให้ชัดเจน เมื่อเรากำหนดตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วเราก็ต้องทำให้เขาติดผล ซึ่งในขั้นตอนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการตัดแต่งกับการช่วยผสมเกสร การพ่นปัจจัยบำรุงผสมเกสรเสร็จก็ติดผลพอติดผลแล้วตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่เราก็จะคัดเลือกผลก็คือการตัดแต่งผล เมื่อเราตัดแต่งผลเสร็จเราก็จะทราบครับว่าในระยะเวลา หนึ่งเดือนเนี่ย เราจะมองออกทันทีว่าคุณภาพของทุเรียนของเรานั้นเป็นอย่างไร เราจะเริ่มพบเห็นความสวยงามตั้งแต่หลังดอกบานเสร็จหลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงที่สามสิบวันจนถึงสี่สิบห้าวัน ตรงนั้นจะเป็นช่วงของการคัดสรรเอาในตำแหน่งกับปริมาณและจำนวนผล เพื่อที่จะให้เขาอยู่ในระบบเดียวกันดังที่ได้อธิบายมาคือเป็นรุ่นเดียวกัน อยู่ในตำแหน่งที่ดีมีปริมาณที่เหมาะสมกับกิ่ง เมื่อเราควบคุมก็คือการตัดแต่งนั่นเองครับ แต่ประเด็นในด้านของตรงนี้ผมอยากจะฝากเป็นเทคนิคสำคัญ ซึ่งเราก็พยายามที่จะรวบรวมจากพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จจากพฤติกรรมของทุเรียน อยากจะฝากว่าในช่วงก่อนดอกบาน การให้น้ำ มากหนึ่งครั้งเป็นการกระตุ้นให้ดอกบานพร้อมกัน การคุมน้ำให้น้อยลงมาในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ก็จะเป็นการลดปริมาณน้ำ เพื่อที่จะให้กระบวนการผสมเกสรดีขึ้น และการลดปริมาณน้ำนี้ ก็จะเป็นการทำให้รูปทรงของทุเรียน ไม่ยาวเกินไป การที่รูปทรงยาวก็เกิดจากน้ำมากด้วยเหตุทางวิชาการก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เมื่อเราควบคุมน้ำเสร็จ เราจะคุมต่อไปอีกระยะหนึ่ง หลังดอกบานไปแล้ว สามสิบ วัน คำว่าคุมนี้คือให้ในอัตราต้องให้นะครับ แต่เป็นอัตราและปริมาณที่เหมาะสมคือไม่ได้มากเกินไป บางท่านดีใจว่าติดผลแล้วให้น้ำเต็มที่ก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงยาว เราก็จะควบคุมปริมาณน้ำไปในระดับ สามสิบ วัน หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ ในการเพิ่มนั้นไม่ได้เพิ่มแบบเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆตามลำดับขึ้นไป พอถึงระยะเวลา สี่สิบห้า วัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับว่ารูปทรงทุเรียนของเราจะเป็นทรงใหญ่ทรงยาว ก็คือตัวยาวก้นแหลม หรืออาจจะเป็นทรงกลม ทรงกลมเหล่านี้เริ่มจะแสดงอาการบิดเบี้ยวก็คือเป็นทุเรียนทรงสั้น ตอนนี้เนี่ยจะยังไม่พูเบ่ง เราก็จะมองออก ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับว่าถ้าในลักษณะของทุเรียนที่เป็นทรงยาว เรา จะต้องแก้ไข โดยการ ชะลอความยาว และเสริมความกว้าง ซึ่งจะเป็นขั้นตอนในการวางแผนต่อไป ตัวหลักหัวใจสำคัญนั่นก็คือเมล็ดที่อยู่ภายในผลของทุเรียน ซึ่งจะเป็นศูนย์บัญชาการ กรณีที่เราควบคุมปริมาณน้ำ ในปริมาณที่เหมาะสมมาตลอด สามสิบ วันจะส่งให้ ทรงไม่ยาว ถ้าทรงยาว เราก็จะถดถอยปริมาณน้ำลง แต่ว่าไม่ใช่อดนะครับ หรือการที่ถ้าเราจะไปใช้เทคนิคในการดันภูข้าง ก็คือเสริมการทำงานของเมล็ด นั่นเป็นเทคนิคหนึ่งก็คือการเติมในระบบฮอร์โมนออกซิน ในอัตรา สามสิบถึงห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร มีปุ๋ยตัวกลาง ที่มีฟอสฟอรัส เป็นส่วนประกอบ ในสูตรปุ๋ยก็จะเป็นสูตรหน้าต่ำกลางสูงท้ายสูง ประเด็นตรงนี้ จึงเป็นเทคนิคตัวที่จะไปช่วย ให้ ลักษณะของทรง เปลี่ยนแปลงได้ การไว้ผลในลักษณะของการเอาผลมาถ่วง การใช้ผลถ่วงหมายถึงว่าแทนที่เราจะไว้หนึ่งผลเราก็ต้องไว้สองผลจากผลเดียวก็กลายเป็นผลคู่ กรณีนี้จะมีส่วนลดนะครับลดหรืออทำให้ทุเรียนที่จะเป็นทรงใหญ่ และยาวเนี่ยชะลอตัวลง สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ